เดินไปข้างหน้าอย่างมีความหวัง แล้วไม่ต้องหันกลับหลังไปมองอดีต สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าวนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ อู่หนึ่งนะฮะในจังหวัดสุพรรณบุรีนะฮะ เดี๋ยว ท่านทายถูกกันหรือเปล่านะฮะ ก็เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้ผมด้วยฮะพฤกษาฟาร์ม channel รถเกี่ยวข้าว วันนี้เราเอาจริงเอาจังกันนะฮะมาอยู่กันที่อู่นี้ครับ อู่มาโนชการช่างครับ นะฮะของดีจังหวัดสุพรรณบุรี นะครับ อีกหนึ่งอู่นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีมีกี่อู่นะฮะที่ดังๆอยู่ ก็มี นะฮะมาโนชการช่าง มีศักดิ์สุพรรณการช่าง มีโชคทวีการช่างนะฮะสามอู่ดังๆ แล้วก็มีบุญประกอบนะฮะบุญประกอบด้วยนะฮะสี่นะครับบุญประกอบนี่ก็จะอยู่ที่อีกอำเภอหนึ่งนะฮะส่วนของ มาโนชการช่างก็จะอยู่ที่ตัวเมืองนะฮะแล้วก็พี่ศักดิ์นะฮะจะอยู่ดอนเจดีโชคทวีก็จะอยู่ดอนเจดีนะครับ ก็นี่ก็คือของดีของสุพรรณบุรีนะครับ ก็มากันแล้วก็เข้ามาดูกันในโรงงานเลยนะครับ ก็เป็นการผลิตนะฮะนี่ฮะ เฮียโนดนะฮะหรือว่าพี่มาโนดของเรานะฮะ มาตรวจดูงานด้วยตัวเองนะครับ ก็อันนี้ไม่ได้ทำเอาหน้านะพี่ก็จะลงมาดูเช็คงานอยู่ตลอดเวลานะฮะนี่ผมเดินมาถ่ายนะฮะถ่ายโดยบังเอิญนะครับ ก็เห็นพี่จะลงมาดูงานพอดีนะครับ ก็เลย ตามมาถ่ายนะฮะให้ท่านได้เห็นกันว่าการคุมงานนะฮะแต่ละอย่างนะครับนี่ฮะการขึ้นตู้โครงสร้างอะไรต่างๆนะฮะทางมาโนดเขาขึ้นเองหมดนะฮะมีแอบกระซิบบอกนะฮะ อู่เรายังไม่ดังหรอกพี่นะครับ สู้อู่ใหญ่ๆไม่ได้หรอกนะฮะก็เท่าที่เห็นมาก็ใช้ได้อยู่นะครับสำหรับมาโนชการช่างนะครับ แล้วก็ช่วงนี้มีโปรโมชั่นหลายอย่างฮะ มีผ่อน8 ปี มีดาวต่ำมีอะไรอีกอะ ดาวน้อย ตัวเล็กก็มีตัวกลางก็มีตัวใหญ่ก็มีนะฮะ ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้ครับ สนใจ ตัวไหนราคาไหนนะฮะ เดี๋ยวนี้ลูกค้าก็มีทางเลือกหลายแบบหลายอย่างนะฮะบางทีดูของเราไปแล้วก็ไปศึกษาข้อมูลจาก Facebook บ้างอะไรบ้างก็แล้วแต่ของท่านนะฮะแต่ถ้าดูในของเราเนี่ยอย่างที่บอกครับ การทำงานการอะไรต่างๆนะฮะ ชัวร์นะฮะ เนี่ยดู ในโรงงานเสร็จแล้วในการขั้นตอนการผลิตเสร็จแล้วนะฮะมีการทำปากทำคอทำตู้ทำอะไรในโรงงานนะฮะเดี๋ยวเราพี่โนดพาเรามาดูตรงนี้ต่อนะฮะ ไม่ใช่พี่โนดของป้ารัตนานะไม่ใช่นะครับ <laughs> นะฮะนี่ก็มาโนดการช่างนะฮะนี่ตัวสำเร็จนะครับก็เตรียมส่งลูกค้าสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นตัวนี้ก็จะเป็นตัวเล็กอยู่นะฮะ ตัวเล็กอยู่ตัวเดินก็จะเป็น ตัวเล็กอยู่นะครับตัวนี้ โซ่40กว่าข้อ40 44 46นะฮะ46ตัวนี้นะครับ เนี่ยช่วงล่างของเขานะครับสนใจสเปคไหนแบบไหนนะฮะก็ติดต่อสอบถามมันเข้ามาก่อนได้ครับที่ 0869493591 นะฮะหรือว่า add ไลน์ ID Line ก็ที่ 0991813591 นี่ก็ลูกค้ามาชมรถพอดีฮะเข้าจังหวะตอนที่เรามาถ่ายอยู่นะครับสำหรับพฤกษาฟาร์มนะครับก็สำหรับมาโนดก็จะเป็นประมาณนี้ สเปคมันมีหลายสูตรนะฮะก็อธิบายยากนะฮะตรงนี้สนใจจริงๆก็ติดต่อเข้ามาได้ส่วนเรื่องราคาก็สอบถามเข้ามาได้ผมบอกราคาวันนี้ไม่แน่วันพรุ่งนี้ของขึ้นราคาก็ขึ้นอีกเดี๋ยวจะเสียหายต่อราคารถเขาเอาเป็นว่าสนใจวันนี้สอบถามมาวันนี้นะฮะจะบอกราคาวันนี้ให้นะฮะแต่ถ้าเหมือนท่านดูคลิปนี้ หลังจากวันที่ลงไปอีก 2-3 เดือนแล้วแต่บางทีราคามันอาจจะลดอาจจะเพิ่มแล้วแต่ราคาสินค้าที่ท่านไปซื้อนะครับก็อย่าเพิ่งว่าอย่าเพิ่งบ่นกันนะฮะว่าพฤกษาฟาร์มทำไมไม่บอกราคาต้องให้ติดต่อมาหวังจะขายรถหรือเปล่าหรือว่าจะเอาค่าคอมหรือว่าอะไรผม เคยเจอมาแล้วฮะ เขาไปดูคลิปเมื่อ2ปีที่แล้วมาตอนนั้นราคารถ ตัวไตเสงอะมันยังอยู่ที่ 1,609,000นะครับแต่เขามา ซื้อ เขาจะมาซื้อก็ดูคลิปย้อนหลังมาแล้วก็2ปีให้หลังเขามาถามผมผมบอกว่าตอนนี้อยู่ที่ 1,700,000 กว่าแล้วเขาโวยวายตบให้โวยวายผมเลยครับโวยวายผมว่าผมโกหกเขาต้องการเงินส่วนต่างบ้างอะไรบ้างนะฮะตรงนี้ผมก็เลยตัดปัญหานะฮะราคาผมก็เลยยังไม่บอกในคลิปนะฮะเผื่อท่านดูคลิปนี้อีก2ปีข้างหน้าเดี๋ยวราคามันขึ้นแล้วนะครับก็เดี๋ยวจะมีปัญหาอีกนะครับก็ให้ดูกันนะฮะนี่สำหรับรูปโครงสร้างนะครับอะไรต่างๆของมาโนดนะฮะแล้วก็ ดูสั้นๆกันแค่นี้ฮะแล้วก็ลากันไปก่อนนะฮะ นี่ก็เป็นอะไหล่นะฮะต้องการอะไหล่รถเกี่ยวข้าวก็ที่มาโนดก็มีขายนะครับก็สนใจคลิปสนใจรถเกี่ยวก็ติดต่อตามเบอร์นี้ได้เลยนะฮะขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมสั้นๆสำหรับคลิปนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ